สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาชวนทำ ขนมปัง พริกเผาหมูหยองค่ะ เราจะมีวิธีทำให้ดูสองแบบนะคะ นั่นก็คือใช้หม้อธรรมดาแล้วก็หม้ออบลมร้อนค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ แป้งขนมปัง สามร้อยห้าสิบ กรัม หรือ สามถ้วยตวงกับอีกสองช้อนโต๊ะ แป้งเค้ก หนึ่งถ้วยตวงกับอีกสองช้อนชา ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง เนยเค็ม สองช้อนโต๊ะ ยีสต์แห้ง หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะ สูตรนี้ไม่หวานอีกแล้วนะคะ ใครชอบหวานเติมน้ำตาลได้เลย นมจืด หนึ่งส่วนสามถ้วยตวงกับอีกหนึ่งช้อนชา น้ำเปล่า หนึ่งส่วนสามถ้วยตวงกับอีกหนึ่งช้อนชา หมูหยองหรือไก่หยอง แล้วก็พริกเผาค่ะ ในส่วนของขนมปังที่เป็นไส้ขนมปังก็ตามชอบเลยนะคะ มากน้อยตามชอบได้เลย เรามาผสมแป้งกันเลยค่ะ ใส่แป้งขนมปังนะคะ แป้งเค้กแล้วก็น้ำตาลค่ะ เติมนมจืดนะคะ น้ำเปล่า คนให้เข้ากันพอประมาณค่ะ หรือถ้าใครสะดวกนวดมือใช้นวดมือได้เลยนะคะ ตามด้วยไข่ไก่สองฟองตีผสมทั้งไข่ขาวและไข่แดงเลยค่ะ คนให้เข้ากันโดยประมาณแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราจะใช้เครื่องนะคะ แบบนี้นะ หัวแบบนี้เลย ช่วยนวดนิดนึงนะ เพราะว่าอุปกรณ์เรายังไม่ค่อยพร้อมนะคะ อาจจะต้องใช้มือช่วยเนาะ ในการใช้เครื่องปั่นแบบนี้นะคะ ก็จะมีความเหนียวของแป้งนะ เราก็เลยเติมนมเข้าไปอีกหน่อยทำให้อาจจะทำให้แป้งของเราเหนียวแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากให้ขนมปังของเราเหนียวแบบนี้นะ ก็ไม่ต้องเติมนมเพิ่มนะคะ หลังจากนั้น อ่า เราก็ใช้น้ำมันพืชนะคะ ทาที่พิมพ์แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำแป้งที่เราผสมไว้แล้วเนาะ อ่า มานวดต่ออีกสักประมาณ ห้า นาทีนะคะ หรือถ้าไม่นวดก็ใช้วิธีการตีแบบนี้ได้เลยนะคะ สาเหตุที่เติมนมเพิ่มก็เพราะว่าทำให้เด็กเล็กทานนะคะ อยากให้มีกลิ่นนมเยอะนิดนึง เราก็เลยเติม นมเพิ่มเข้าไปจากสูตรเดิมที่เรามีนะ เราก็ตีแป้งแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณนะ โดยประมาณ ห้า นาที ถ้ามันเหนียว ถ้าแป้งเหนียวติดมือ สามารถใช้น้ำมันพืชยี่ห้อไหนก็ได้ มาเป็นตัวช่วยให้แป้งของเราไม่ติดมือได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาพักแป้งเอาไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้เวลาในการพักครั้งนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ เหตุผลเพราะว่าฝนตกนะ อุณหภูมิ ค่อนข้างเย็นเราก็จะพักนานนิดนึงนะ แต่ถ้าเป็นอุณหภูมิร้อนๆ หรือว่าอากาศ ข้างนอกอุณหภูมิสูง อากาศร้อนก็อาจจะใช้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีได้นะคะ ปิดมิดชิดแบบนี้นะ แล้วก็พักไว้ ก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ ประมาณ สาม สี่ ห้า เท่าตัวได้เลยเนาะ หลังจากนั้นเราก็เหมือนเดิมค่ะ อ่า ลูบ น้ำมันพืชเนาะ แล้วก็ มานวดแป้งต่ออีกนิดนึงนะ ฟองอากาศค่อนข้างเยอะนะคะ กรณีที่เติม นมเพิ่ม จากในสูตรที่เราให้ไปนะ พยายามจับที่น้ำมันพืช นิดนึงนะคะ เพื่อช่วยไม่ให้แป้งติดมือเนาะ อ่าเราก็จะนวดไปแบบนี้นะคะ ประมาณก็ประมาณราวๆห้านาทีได้ กะประมาณได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้แป้งของเรายีสต์ทำงานดีนะ ขึ้นฟูดีมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราตีแป้งผ่านไปประมาณห้านาที ก็ทีนี้เราจะมาแบ่งแป้งเป็นลูกๆกันเนาะ ถ้าสมมุติว่าใครต้องการ ที่จะแบ่งแป้งให้พอดีก็สามารถนำไปชั่งได้นะ อันนี้เราทำทานเองนะ เราก็จะใช้วิธีการชั่งมือ ก็คือใช้มือในการ กำหนด ปริมาณของแป้งนะคะ แบบนี้เลยง่ายๆเลยแบบนี้ค่ะ พักไว้แบบนี้ แล้วก็จะขึ้นฟูอีกนิดนึงนะ ก็จะฟูต่ออีกนิดนึง ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดแป้งที่เราเตรียมไว้นะ อย่าลืมล้างมือทุกครั้งก่อนทำขนมนะคะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ เราก็จะแบ่งแป้งได้ประมาณนี้เนาะ เราก็จะพักแป้งอีกสักต่อสักประมาณ สิบ นาทีนะคะ หรือกะประมาณประมาณนั้นนะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ อ่า แป้งก็จะฟูขึ้นมาอีกนิดนึง สังเกตขนาดของแป้งนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ไส้ข้างในกันค่ะ อ่า ใครสะดวกใส่ไส้อื่นก็ได้เลย ต้องขออนุญาตจริงๆเนาะ เราจะใช้มือนะคะ เพราะว่าสถานที่เราไม่เหมาะที่จะตีแป้งจริงๆนะ เราจะใช้วิธีการนี้เอา ต้องขออภัยที่ภาพอาจจะดูไม่สวยงามเท่าที่ควรนะคะ ก็ใช้มือแบบนี้เลยนะคะ ม้วนให้เป็นกลมๆแบบนี้นะ แบบนี้ได้เลย ก็หาอุปกรณ์มาใส่แบบนี้เราจะใช้ถ้วยแบบนี้นะ ใช้ถ้วยกระดาษนะคะ เวลาที่เราจะนำไปอบนะคะ ก็ใส่อย่างนี้ค่ะ จนครบทุกลูกนะ อ่า ใส่แบบนี้ไปเลย ครบทุกลูก อ่า ข้อแนะนำก็คือ ถ้าเป็นไปได้ให้ใส่ไส้เยอะนิดนึง เพราะว่าหลังจากที่ทดลองดูแล้วนะคะ อ่า ถ้าใส่ไส้น้อยเนี่ย แป้งก็จะฟูขึ้นมาอีกนิดนึง อ่า ถ้าใส่ไส้เยอะจะอร่อยยิ่งขึ้นนะ จากที่อร่อยอยู่แล้วนะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองโดยการใช้หม้ออบลมร้อนกันนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ ประมาณนี้ได้ประมาณได้สี่ชิ้นเนาะ สำหรับยี่ห้อนี้นะคะ เราจะปรับอุณหภูมิไปที่ อ่า หนึ่งร้อย องศานะคะ อ่า ร้อยถึงร้อยยี่สิบ องศาประมาณนี้นะค่ะ แล้วเราก็จะตั้งเวลาไว้ประมาณสา อ่า ยี่สิบ นาทีนะคะ ตั้งเวลาไว้ ยี่สิบ นาที ในส่วนของการอบด้วยแก๊ส เราใช้แก๊สที่อุณหภูมิก็คือต่ำสุดเลยนะ อ่า ต่ำสุดเลย แล้วก็ตั้งหม้อเอาไว้ ใส่ตะแกรงอะไรก็ได้นะคะ ที่ไม่ทำให้ อ่า ขนมปังของเราติดกับพื้นของหม้อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ไหม้นะ ก็อบไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเช่นกัน ก็มาแอบดูตอนนี้ก็คือครบ ยี่สิบ นาทีแล้วแบบนี้เลยนะคะ ฟูสวยงามมากๆเลยนี่ค่ะ เราไม่ได้ทา อ่า ไข่ที่หน้าขนมปังนะ เพราะว่าไข่หมดพอดีนะคะ นี่ค่ะเปรียบเทียบกันระหว่างหม้อ อันนี้ใช้หม้อนะ ใช้หม้อกับเตาแก๊สนะคะ นี่เลย อันนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ เพิ่งออกมาจากเตาใหม่ๆ นี่ค่ะ ขนมปังก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ นี่เลยนะคะ นุ่มฟูดีมากๆเลยนะ ถ้าใครชอบหวานก็สามารถเติมหวานได้เลยนะ นี่ค่ะ ซ้ายขวาก็ ยี่สิบ นาทีโดยประมาณ สำหรับเตาแก๊สบ้านนี้นะ ก็จะฟูดีค่ะ ในส่วนของหม้ออบลมร้อนก็จะมีหน้าตาที่สวยนะ เพราะว่า สังเกตหน้าว่าหน้าจะมีสีที่ ออกเหลืองๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทาไข่นี่หน้าตาจะสวยกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะประมาณแบบนี้เลย นี่นะ ทำทานที่บ้านอร่อยมากๆเลยนะคะ อยากจะให้ทุกคนลองทำนะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ